โอ้เทรลเลอร์ไหลครับพี่น้อง เทรลเลอร์ไหลครับเทรลเลอร์ไหล ฮะ เทรลเลอร์ไหล เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไล่ไหมครับ
พากันเฮ็ดแนวนั้น นี่เด้มองมันเองนะ
เอาไหมเอาไหม เอาไหม มาขึ้นทางพี่เด้อ ที่แรกว่าจะขึ้นอันนี้ตรงนี้ครับสถานที่มันคับแคบครับพี่น้อง แนว ผมไม่อยากให้ไปขึ้นในทางลาดยางครับ อ๋อ ไทยไทยไทย
การดูขี้ดินเลยพี่น้อง โอ้ ยาง
บ่ไหวเลยพี่น้อง เกือบเกือบครับ ดีที่บ่ทันขึ้นหลายครับพี่น้องบ่ทันเอาขึ้นหลายครับ เทรลเลอร์มันมันไหลตกลงมาครับ การที่เราขึ้นรถเทรลเลอร์นี่ครับเรามีรถแมคโครนี่ครับพี่น้องเราเวลาขึ้นตรงทางลาดยางนี่เราก็หาลางเที่ยเพิ่นก็ว่าครับพี่น้องเพิ่นก็ว่าเราครับดราม่าครับ พยายามไปเอาขึ้นตรงที่ไปเอาลงตรงที่เป็นขี้ดินครับ มันก็อันตรายครับจั่งซี้แหละ บางเที่ยหม้องขึ้นมันก็อัตคัดครับ อย่างจุดนี้นี่ก็ถือว่าอัตคัดอยู่ครับ <coughs> สุดท้ายแล้วได้เอามาขึ้นทางลาดยางคือเก่าครับ <laughs> โอ้ย เพิ่งใกล้ขึ้นครับเมื่อกี้นี่ ดีนะที่มันบ่ทันได้ขึ้นมาหลายครับขึ้นหน่อยๆครับ กัปตันโลนมันจะเริ่มเอาขึ้นครับมันก็เลย เทรลเลอร์ครับ เลยพาไหลครับ พาไหลลงไปครับ อย่าหาทำ ถ้า ที่ขึ้นที่ลงเทรลเลอร์ไม่ปลอดภัยครับ ทีนี้ เข้าบ้านครับพี่น้องงานมาเนี่ย เราก็สิพยายามเอารถขึ้นรถลงอยู่ในสถานที่ เป็นทางดินแบบนี้ครับ บางเที่ยก็สุดวิสัยครับ ต้องได้ลงทางยางนะครับหรือว่าต้องได้ขึ้นทางลาดยาง อ่าเหตุผลก็จั่งซี้แหละครับ จั่งที่เห็นในคลิปนี้แหละครับ นี่มาฮอดบ้านนะครับผม อยู่เรือนเฮาเฮา นี่เฮาจัดการไว้ครับถ้าหม้องเอารถขึ้นรถลงครับ พื้นที่พอได้ครับ พอลงได้ แล้วพื้นที่ข้างนอกนะครับบางพื้นที่มันก็ ล่อแหลมครับ พลาดนิดเดียวก็ อันตรายครับ เทรลเลอร์ไหลครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ พอได้อยู่เทิงหน้ารถครับ บ่ได้ถ่ายไว้ครับพี่น้องเหตุการณ์เมื่อกี้นี่ <coughs> ตอนมันไหลบ่ได้ถ่ายไว้ครับ เพราะตอน ตอนมันลงไปแล้วก็เลย จำลองเหตุการณ์ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเดะครับว่างั้น <laughs> ว่ามันไหลไปท่าใดซื่อๆครับ ว่ามัน สไลด์ลงท่าใดครับ ภาพเมื่อกี้นี่บ่แม่นภาพเหตุการณ์จริงนะครับ เหตุการณ์จริงมัน มันทะลุยตกลงซื่อๆครับพี่น้อง มันทะลุยตกลงซื่อๆครับมัน เอากำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นแล้ว รถเทรลเลอร์มันไหลครับ ก็เลยสไลด์ตกลงนี่ครับ ก็เลยเฮ็ดภาพประกอบให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆครับว่าเหตุการณ์ แบบนี้นะครับ อันตรายนะครับ พี่น้อง อ่า ผู้ใช้ รถ เทรลเลอร์ครับใช้รถแมคโครครับ เวลาขึ้นเวลาลงอะ เบิ่งหม้องขึ้นดีๆครับ อ่า มันอยู่หม้องค่อยก็ต้อง เบิ่งครับ เมื่อกี้นี่กัปตันโล้นเลาสิขึ้นแบบเลาสิย่างขึ้นครับ ว่าสิย่างขึ้น พอดีรถมันก็ไหลพอดีครับ มันก็เลย ก็เลยตกลงครับ ก็เลยเฮ็ดภาพจำลองให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกครับ พี่น้อง